สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ก็มาอยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ลงเกี่ยวนาตัวเองครับพี่น้อง เกี่ยวนาเจ้าของครับผม นาของตัวเองครับ 16 ไร่ครับผม ทำตรงนี้ เกี่ยวโดยเกษตรพัฒนาครับ ก่อนสักรถเกี่ยว รุ่นเงินมีครับพี่น้อง
ก็ไหน ไหน หนู
ครับ อะไรนะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> ลูกชายครับพี่น้อง วันนี้โรงเรียนปิดครับ โอ้ ท้ายเครื่องหย่อนด้วยนั่นนะ หย่อนมากเลยครับ ท้ายเครื่องเนี่ย โอ้ ฟางสวยมากเลยนะพี่น้อง ได้ฟางเยอะมากเลยเนี่ย แจ๋ว ควบคุมการขับขี่โดย ป๋าแขกครับผม สวัสดี สวัสดี กันนะ ครับ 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 รอลุ้นครับผมว่า 16 ไร่ในปีนี้จะได้ไปกี่อุ้มครับ ถ้าอุ้มรถนี้ก็ประมาณ 20 ถุงได้นะ เงินมีนะครับ รุ่นเงินมีนะ ครับ ไม่ใส่หมวกเหรอ โอ้ <laughs> เจ้าของนาครับเนี่ย โอ้ เอวลอยด้วย <laughs> เจ้าของนาครับผม ผมเป็นคนทำเขาเป็นคน รับเงินนะ ฮะ ฮะ <laughs> นู่นบอกนี่ตัวเวเวอย่าบานตรอบ้าเก็บเลย โอ้คนขับก็ฝีมือเยี่ยมนะ ไม่ต้องตามเก็บเท่าไหร่ครับ พอได้ครับข้าวปีนี้ก็ถือว่าสวยครับสวย นี่นะ โอ้แห้งแล้วเนี่ย แห้งไวมากเลยครับข้าวเนี่ย สวยไหมครับ สวยไหมครับ เก็บเก็บเก็บ เดินตามเจหน่อย เอาไปขายเลยไหมเนี่ย เอาไปขายเลยไหม8 บาท เอาไปตากครับพี่น้อง จะขายก็เสียดายครับเสียดายมากเลยแหละ เพราะว่าราคาถูกมากเลยครับ8 บาท ผมว่าข้าวสดน่ะถ้ายังไม่ได้อย่างนะอย่าไป <coughs> อย่าเดินเหยียบข้าวครับ ถ้ายังไม่ได้น่าจะราคาต่ำสุดนะ อย่างที่คิรีก็น่าจะ10 บาทเนาะ อย่าให้ต่ำกว่า10 บาทดูอะ
ขึ้น
เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ105ครับ มะลิ105โอ้ตรงนี้ล้มทับกันเลย
ขึ้นเลย
ฝั่งนี้ก็งามแล้วนี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ สุกแบบ <laughs> สุกจนจะแห้งแล้วนะนี่ แห้งไวมากเลยนะข้าวอ่ะ เพราะว่าผมปีนี้เปิดน้ำออกหมดเลยนะ ทุกปีผมไม่ค่อยได้เปิดน้ำครับ แต่ปีนี้ผมเปิดน้ำออกให้หมด แห้งไวจริงครับ สุกไวจริง แต่ฝั่งนั้นอ่ะ ผมจะไว้เอาทำข้าวพันธุ์นะครับ ฝั่งนั้น ไว้ขายพันธุ์ด้วยครับ อ่ะ ก็ทักทายครับพี่น้อง วันนี้ก็ไม่ได้ไปหาน้องสายัณนะ เพราะว่า <laughs> ติดเกี่ยวข้าวตัวเองครับผม ก็จากนี้ไปน้องสายัณก็ประมาณ 40 กิโลได้นะ ก็เลยวันนี้มาเกี่ยวข้าวตัวเองก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บายบายครับ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนครับ ครับ รอๆ สวัสดีครับ รอๆ ยืนตรงๆ สวัสดีครับ <laughs> น้องมิวสิก สวัสดีครับผม